ถ่ายละ
สวัสดีครับ ที่นี่ Idpd ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกม ฮอน นะครับ Hero of Newerth นั่นเอง ซึ่งวันนี้เรามีสี่ท่านด้วยกันที่มาเล่นกับเราก็คือซินยอริต้าหรือ เมฆคุงเชลิซีนั่นเอง และท่านที่สองก็คือเนมิสอาร์ม อลงกรณ์นนทศิริ
โอ้ไอสัตว์
ภาโต ครับผม แล้วก็ท่านที่สามคือสัตว์เอิร์ธ แล้วก็บังเอิร์ธหรือบังซีดหรือไอเฮียเตี้ยหรือ
สัตว์
เรียกมันอีหมวยก็ได้ มันจะเจ็บมากช่างมันเถอะ ท่านที่สี่ก็คือ
กินไก่
คุณณัฐพลไข่ม่วง หรือณัฐพลแก้วมูลแรงนั่นเอง
ไก่ม่วง
เป็นฉายาที่เขาใช้ในวิทยาลัยนะครับ เป็นฉายาที่เขา
ไก่ม่วงครับฉายาไก่ม่วงครับ
เขาโด่งดัง ในช่วงสมัยวัยรุ่น ตอนนี้เขาอายุ เจ็ดสิบห้า แล้ว แล้ว
กดตี
นะฮะแล้วก็ นี่เราอยู่ในช่วง banning นะครับ คือเป็นการแบนฮีโร่ฮะ
ไอ้นักวาเดน
ไอ้ก็แบนผิด
อยากกินไก่
กูเนี่ยแหละ
เดวเลอร์เดวเลอร์กูไม่มีใครมีกดนี้
เอ้ยใครมีเดเวลเลอร์กดดิ
กินไก่
ไอ้บอล
เดวเลอร์มีกดนี้
เท่าไหร่เนาะ
เร็วๆกดดิ
ครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงเลือกฮีโร่นะครับสามสิบหกวินาทีนะครับในการเลือกฮีโร่ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นเลือกแดมเปียครับ แล้วก็เจลาเซียสองตัว ฝ่ายของเนมิสอาร์มเล่นโซโลแวตนะครับ
เฮ้ยไม่มีคนเล่นเลยเดโวอะ
มีผู้เล่นนิรนามชื่อ
เย้
กูซื้อใหม่เลยไอ้เหี้ย
ซื้อเลยเหรอ่ะ เอ้าไอ้บอยเด้ง
ส่วนบังเอิร์ธสัตว์เอิร์ธของเรานะครับ เล่น
มึงจะย้าย channel ทำไมวะ
บอยเอาเลย
ซินยอริต้าครับที่ยังไม่ได้เลือกฮะ ฝั่งนั้นมีเอนโดมิดาแลลี่แดมเปีย เจลาเซีย แล้วก็นิมโฟล่าครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกอล์ฟแม่งกวนตีนเว้ย
ไก่เท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยว
อยากกินไก่เท่าไหร่
เย็ดแม่ใครโป๊ะ
Hey wake up Hey wake up
Wake up. Wake up
ไอ้เชี่ยก๊อฟมัน แม่งดูดิ เฮ้ยมึงอย่าโม้คนอื่นเขามั่วซั่วดิ
ซินยอย้ายห้องทำไมครับ
มันไอ้เชี่ยก๊อฟมันย้ายมึงออกจากห้องเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอายศออกแม่ง
ย้าย Hey wake up พอเหอะ
Wake up
ครับผมขอร้อง
ไอ้เหี้ยว่าเธอ
ผมขอร้องครับพอครับ
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว
เป็นอันจะเล่นกันนะฮะ
เอาไอ้เหี้ย
User you move down your channel
เหี้ยโหดร้ายว่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
มาเลยครับ
เป็นแค่เพียง
เออออกของยังไงวะ
ฮะ
ออกขวดมาก่อนเว้ย
ในช่วงการถกเถียงเรื่องการออกของนิมฟอร่าก็เริ่มสดนะฮะ ย่ำมาในถิ่นของเฮลบอลนะครับ เขาจะเจอดีหรือเปล่า แล้วก็มีเสียงหัวเราะ ที่ไม่ค่อยจะพิรมมากเท่าไหร่เป็น เทศกาลฮาโลวีนก็ต้องเข้าใจเขานะฮะ
เอาหรอคุณนึกว่าใครเปิดที่อะไร
อืม ก็มีบ้างนิดหน่อยแหละ
จิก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 
นะ ตอนนี้ยืนประจันหน้า
เออมารอตามใกล้ๆเยอะ
เฮลบอลกับลีเจียนนะครับ อีฟนี่เป็นหัวฟักทองฮะถ้าทางจะแงะออกมานี่สุกแน่ๆเลยเหลืองอร่าม
ไหนอ่ะตัวสุดท้ายมันไม่เป็นหัวฟักทอง
ถึงดิ
อ๋อ
โอ้โหตัวเปาะๆทั้งนั้นเลย
ก็เข้าใจอยู่มาแล้วครับยอไมตอนนี้ทีม เอ้ยโอ้โหแทมเปสได้คิวครับ
โอ้โห
แทมเปสเซเว่นมาสเตอร์ได้คิวไปแล้วนะครับแต่เขาไม่รู้เขาเป็นใครมันไม่ได้อยู่พวกเราครับ
คนนอกครับคนนอก
เป็นคนนอกครับคนนอกแบบ
ไอ้นอกคอก
อืม
นับดึงได้หรือวะ
โอ้โหโดนแล้วครับ
ไม่ต้องกลัวเว้ย
ทำไมมาเรียนสายอยากกินไก่ด้วย แป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บนะ
เดี๋ยวแป๊บนะ
อืมเดี๋ยว
ช่างมันเถอะเว้ย
โอเค ตอนนี้ ของมีอะไรมั่งก็มีแค่ขวดนะฮะยอริต้ามีแค่ขวด
เฮ้ย เก็บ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 เฮ้ยกูเอาเอง
โอ้ยไอ้เหี้ยช็อกโกแลต
เฮ้ยสัตว์โอ้ย
เอานัดขวดก็มีไม่บอกวะ
ช็อกโกแลต
กูก็บอกอยู่กูเก็บกูเก็บ
ผมไม่ได้ยินโทษทีโทษที
ไม่ได้ยินแล้วครับไม่เป็นไรฟังเสียงผมอย่าฟังเสียงมัน
ไม่ไงเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้กูถ่ายมันต้องมันกูต้องเบาเสียงเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โดนสตันของโพสเคนครับโอ้ยโดนอุกกาบาตแทมเปส
โอ้โหโดนแล้วครับ
แทมเปียเริ่มเข้ามาแล้วโซลแวตนี่เลือดครึ่งหลอดกว่าๆนะครับ ก็ต่อไปโดนริมโอ้โหแอนโดมิเดียตายโฟร์เคนตัดเอิร์ดได้คิวไป
โดนล้าอีกแล้วครับ ไม่ได้เลยครับ
กำลังสู้ได้แล้วครับแรลลี่แรลลี่
เฮ้ยเมาหลอน
แรลลี่วิ่งเข้าป้อมไปแล้วโหเสียดายมากโอกาส
แป๊บนึงไม่มีมานาว่ะ
แต่เขายังทำได้ไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ย ก็หรอเวลาเนี่ยเวลาสมมติว่าคิวไม่ได้หลุดอ่ะไม่ต้องเดินบังนะเดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้
ครับ
ครับไม่ได้หลุดอ่ะ
ได้ ครับ
เดินบังนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไอ้ที่ตัวที่แม่งเล่นนี่เนี่ยเซเว่นมาสเตอร์แม่งบังไอ้สัส
ครับ
ครับผม
ครับ
ได้ครับครับ
อยากกินไก่ครับ
ตอนนี้อยู่ช่วงพักยกนะครับเป็นเวลาสองนาทีเก้าวิ
เลย
ครับ
ยิ่งยิ่งโมโหอยู่
เดี๋ยวบอลนำอยู่สามต่อศูนย์นะครับผม
อะไรนะ
ตอนนี้สี่โอ้โหเท้าแล้วฮะ
ขาโดนท่อ
แว้น
อะไรวะมีฝาครอบท่อยังโดนท่อ
เจออะไรไม่รู้
ไม่โดนท่อรถแม่กูเนาะ
อ๋อ
เรียกโง่นะ
ของ
คาโง่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเอิร์ธรอตันรอล็อกเลย
เออ
ครับ
นัทถาบำรุงเป็นคน
ครับ
ที่ดำเนินรายการ
ครับ ครับ
อ้าวกูจะกดทำไมล่ะครับ
ดึงไปแล้ว
เดียวแม่งหลบ
ไม่น่าพลาดนะครับช็อตนี้
ให้กูล็อกให้ก่อนนะครับ
ถ้า
ต้องเว้ยมึงล็อกที่หลังเว้ย
มันไม่เหมือนไอ้เนี่ยสี่ห้ามันดึง
โดนนะครับเขาไม่น่าจะมาเล่นตัวที่หวังผลให้กับทีมได้ขนาดนี้นะฮะพูดง่ายๆคือไปแดกไก่ไปนะครับ
เอ้า
เอ้ามึงดึงแล้วเหรอ
เดินบัง
โอ้โหโดนครับสภาพ
บอกแล้วอย่าเดินบัง
ไม่สนใจตีแต่คีปนะครับผม โดนและโดนสตันของ
เชื่อบอกอยู่ว่าอย่าเดิน
โนบิดาก็โดนคิวโนบิดา
ได้แล้วครับ
แล้วโซโลแวตได้อีกหนึ่งคิวนะครับผมคิวโนบิดาได้ไปส่วนเดวลเลอร์ก็ยังทำตัวเป็นเด็กหน่อมแนมเหมือนเดิมครับดึงไม่โดนอะไรของมันเนี่ย
โอ้ย
โอ้นั่นน่ะสิ
อย่าโหดเด้เห็นว่าเออ
จะโห
อย่าโหดดิ
เขาบอก
สั่งมึงเป็นใครกูมาแคร์
ผมหมั่นไส้ผมโดนท่อมาโดนท่อรถมา
มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้ ครับมันจำเป็นครับเรื่องโหดไม่ได้
แล้วมันเกี่ยวเหี้ยกับโดนท่อวะ
ผมโดนท่อมาโดนท่อรถมา
ตอนนี้เลยไซเบอร์บอลครับ อ้าวแดมเปียเข้ามาไซเบอร์จะตายแล้วทำยังไงทีมทีมทำยังไงโอ้โหแดมเปียตามตายไหมตายสิโอ้โหนี่ไง
ไปครับ เซมโฟล่าเซมโฟล่าเซมโฟล่า
ได้คิวไปสองตัวนะครับผม แหม่เป็นกำลังที่ดีโอ้ยตัวที่สามไม่ได้คิวนิมโฟล่าไปอีกแล้ว
โอ้โหอะไรวะไม่ได้เลยสักตัว
ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้
เป็นกำลังที่ดีนะครับเดวเลอร์แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
โอ้โหได้ไปแล้วครับ
เออเฮียกูไม่ได้คิวเลยเนี่ย
ครับก็ต้องทำใจนะทีมไม่ให้ความสำคัญกับเดโวอย่างนี้นะครับ
ดูอย่างนี้ได้มังกี้ดีกว่า
เฮียกูเป็นตัวล่อ
โอเคแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
ครับผม
มาสิมึงมาเก็บสิอย่าอย่า
อะไรมึงยังจะจะรี
ไม่กดไม่กดไม่ต้องกดให้แม่ง
อย่าบังอย่าบัง
คือมีการถกเถียงกันเรื่องกฎ
อย่าบังอย่า
รีเกมใหม่นะครับแต่ฝั่งซินยอริต้าเขาไม่ยินยอม
บัง
ทีมเราไม่ยอมหรอกครับอะไรครับเรานำขนาดนี้
ครับ
ไปไปเดินขึ้นบ้านไปเดินขึ้นบ้านไป
จะมาจะมาจะมาคอนเหรอไม่มีทางเอ้ยอย่ามารีอ่ะไม่มีทางครับ
ยาวไปยาวไป
ไปเดินขึ้นบ้านไปเดินขึ้นบ้านไปไปเดินขึ้นบ้านไป
เอ๊ะนิมโฟล่าบุกเข้าถิ่นเฮลบอลนะครับแต่จะทำยังไงซินยอริต้าจะทำไงตันไปแล้ว
ตันไปแล้วครับตายไปแล้วครับโอ้โหอดแดกอีกแล้วตามเคยครับผม
เรียบร้อยครับโฟร์เคนได้คิวนิมโฟล่านะฮะ
มานานะ
ครับผม
เฮ้ยอย่าลืมกูขอนะตอนเนี้ย
ดีมากโฟร์เคนครับ
โซโลแวตไม่ได้โชว์โหดเลยครับตอนนี้
แต่คาดว่าเกมนี้โฟร์เคนจะเกิดนะครับเพราะว่า
อย่าลืมกูขอนะตอนเนี้ย
โฟร์เคนคิวไปหลายตัวแล้วนะครับถ้าไม่เกิดนี้ก็คงจะมีการด่าพ่อกันเล็กน้อยนะครับ
ไอ้สัตว์ใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องกลับมานี่
นะครับตอนนี้ก็ดูเชิงกันอยู่ดึงเชงนะฮะ
โอ้โหอ่ะ
อ่านก
เดโวครับทำท่าอยู่นะครับ
นกแม่งหน้าแปลกๆว่ะ
รอช่วงโอกาสจะดึงแต่ยังหาช่องโหว่ไม่ได้
อีกแล้วเหรอมึงเอาอีกแล้วเหรอ
ก็เลยนั่นรูนมาแล้วครับผม
เฮ้ยรูนตัดรูนตัดรูนตัดรูน
X ใช่ไหมครับถ้าเดาไม่ผิด
เอส
H ครับ
เอส
เห็ดผุดขึ้นมาเมื่อกี้ฮะ ซ้ำครับ
ดึงเลยเพื่อน
อีน่ามีประโยชน์นะครับเห็ดที่เห็ดแล้วแบบดึงมาแล้วได้นิมโฟล่าโอ้ย
นิมฟอล่ามาแล้วครับเทฟอล่ามาแล้วครับ
แต่โฟร์เคนตันเข้าไปได้คิวเป็นยังไงเล่า
โอ้โหอดแดกอีกแล้วครับตามเคย
โดนเข้าไปเต็มๆนะครับนิมโฟล่าทีมนู้นคงจะบอกว่าเอ๊ะอะไรของกูเนี่ยทำไมลูกทีมกูกากหรือว่ากูเป็นตัวถ่วงทีม
โดนตันแล้วครับเป๊ป
ก็จะว่าไปนะครับโฟเจริต้าโดนตัน แต่ก็เขาก็ไม่สามารถทำอะไรฝั่งเฮลบอลได้ นะครับผม เนื่องจากมาอีกแล้วนิมโฟล่าตันซินยอไม่รู้มีปัญหาอะไรกับซินยอใส่หมัดหน้า
ไปแล้วครับ หลุดไปแล้วครับ
ไปแล้วโซลาแวตได้คิวนิมโฟล่าเหมือนตัวแจกคิวเลยนะฮะ ตอนนี้ท่าทางจะไม่ไหวส่งเสียงเรื่องนิมโฟล่ากันใหญ่แน่ๆนะครับผม
<laughs>
เฮ้ยหลบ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 
อ่ามีการถกเถียงอะไรทีมเล็กน้อยนะครับเฮลบอล
หลบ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 
และแล้วแทงเกก็โดนโซลบัสเตอร์ไปแล้ว
หลบแล้วหลบแล้วเอ้าตัวปลอมมันเดินไม่หลุดว่ะโทษโทษ
ตัวปลอม
ครับผม
โทษโทษ
ไอ้อาร์ม
โฟร์เคนได้คิวอีกแล้วโอ้โห
ตัวปลอมมันไปเองอ่ะ
ตัวปลอมไอ้
แต่นี่มาจริงๆ
เอ้าเหี้ยมานามานาหมดไอ้สัตว์จะอันติซะหน่อย
ผมยกให้เขาเลยนะฮะ
โอ้โทษทีว่าตัวปลอมมันไปเองว่ะ
ไหนผมขอดูของของโฟร์เคนหน่อยนะครับ
เออไอ้เหี้ยตัวปลอม
อ๋อ
กูบังคับตัวปลอมไม่ได้เมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยตัวปลอมมึง
โอเคตอนนี้มี ถุงมือบวก เอ ที สิบห้าใช่ไหมฮะ ช่างมันนะครับ ดึงมาแล้วแอนโดรเมดาได้ยังไงยังไงไปแล้วโซโลแวตได้
เอาละไม่อยากลาด
kill โอ้โหวิ่งหนีไปเลยด้วยความดีใจไม่ห่วงเพื่อนเลยครับ ทำอะไรก็เรื่องของมึงแต่กูขอให้กูได้ kill อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
เอาเหรอ อ่าอ่าอ่า
นะขอมีการขอรีเกมใหม่แต่ฝั่งเฮบอลไม่ยอมเห็นว่าได้เปรียบอยู่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ
จะมาลงรีอะไรครับไม่มีครับไม่มีครับ
เป็นเกมที่สนุกมากจริงๆเอาเปรียบเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ผมก็ ตอนนี้มีการ พิมพ์รักชาติรักรักชาตินะมีสีธงชาติขึ้นมานะครับกระดอทำงานน้อยเอวิ่งดิเอเด
เฮ้ยรีเจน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 
ไอ้นัดดึงมาดิไอ้เหี้ย
โวเอ
พอพอพอ
เดี๋ยวอันติ
ตัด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 
เยสไอที่มันเป็นช็อกโกแลตอยู่ข้างในใช่ไหมนั่นอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวควรติ
เดโวเดโวดึงไปไม่โดนครับพวกนี้ผมใช้นิ้วนิ้วซ้ายเล่นยังเล่นดีกว่าคนนี้
เหี้ยว่าว ไม่เมื่อกี้รีบไหม
ผมไม่อ่าคุณไม่รีบผมเข้าใจแต่ทำงานนะครับ
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ
ต้องต้องเอ๋อะเอ๋ต้องวิ่งอ่ะถ้าเอ๋ไม่วิ่งก็อยู่ไม่ได้อ่ะ ลิ้นไหนวะ ไปแล้วได้
ไปแล้วครับได้คีปมาหนึ่งตัวครับ
ดูคิลเลอร์ตาย เออสตันอยู่อยู่ทำไมนั่นแหละรีโดนตันแล้วทำยังไงต่อแต่โบตันเข้าไปโอ้โหโดนช็อตโซลแวตออกออกมือช็อตมาแล้วนะครับโอ้โหเออตันตีไปเลยแต่ไม่ได้นะเบอร์นี่ได้คิวนะครับโซลแวตได้คิวแล้วคิวเจลเซียไปนะครับ
ได้แล้วครับโอ้โหโซโลแวตได้แล้วครับ
โอ้โหดีมาก เหมือนเบอร์นี่ทำท่าจะ เข้าทีหลังอ่ะนะฮะ เยสโซลแวตไปอีกแล้วแดมเปียโดนคิวฮะ
เฮ้ยแรลลี่มา
โดนคิวโดยโซลแวตนะครับแดมเปียโดนคิวโดยโซลแวตนะฮะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวกูล็อกให้มา
ทีมเราเองเฮบอลไปไปแอลลี่เข้ามาตันรอดไม่ได้รอดไหมไม่รอด เอาโซลแวตได้คิวอีกแล้วดูของเหมือนจะมาด้วยนะโอ้โหได้เลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มาแรงจริงๆของเขาต้องยอมรับนะครับ
ของเขาดีจริงๆ
ได้ถึง double kill ไม่ธรรมดานะแบบ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยฆ่าตายไม่ทัน
คิวสี่ตัวติดต่อกันแล้วนะฮะ ธรรมดามันไม่ได้แล้วธรรมดามันอยู่ไม่ได้ เกินไปแล้วนะฮะ ทีมโน้นอาจจะคิดว่าเฮ้ยโซโลแวตจะโหดไปไหนวะพวกผมเป็นชาวบ้านเนี่ยนะชาวบ้านตาดำๆอ่ะ นะครับ ตอนนี้แต้มห่างกันอยู่ที่
เฮ้ยหวานให้คนเนี่ยเออแนว
ยี่สิบต่อสองฝั่งเฮลบอลเป็นฝั่งที่ได้แต้มยี่สิบนะครับแต่ฝั่งนี้เจ็ดมาแล้วแอนโดรเมดาโดนดึงโอ้โหสตันสาดเอิร์ธได้คิวครับผมสเคนด้วยการสเต็ปลาดที่ต้องใช้สกิลแรกครับ
ลาดเหี้ยละ
ตันลงไปทำให้เขาได้คิวอย่าเรียกว่าลาดครับเรียกว่าจังหวะช่วงชิงนะฮะ
จังหวะช่วงชิงฮะจังหวะช่วงชิง
เป็นจังหวะช่วงชิงที่ดีสำหรับเขามากๆเขากะจังหวะถูกที่ใช้สกิลแรกแล้วก็ได้ลาดคิวไปอย่างสมบูรณ์นิโคล่าโดนดึงมาแล้วตายด้วยสกิล
ไม่ได้เลยนะฮะขนาดนี้นะฮะ
โอ้โห skill ลาดนะฮะ
ของโซโลแมทนะครับ
อะไรคะ skill มันอยู่รอบวงพอดีเลยฮะ
พี่ยังไม่ได้คิวเลยสัตว์
ครับผม เดดโลตัสนะฮะเป็น skill ของเขาได้มือช็อตมาแล้ว
ว้าว
ไปแล้วโดเมด้าสลับตัวแต่ทำอะไรเขาไม่ได้โดน stun ตายแล้วเอนโดเมด้าตายด้วยโซโลแวตนะครับ โดนคิวด้วยโซโลแวตนะครับตอนนี้อยู่ยาก double kill เป็นหนึ่งตัวเจเลเซีย
มังอาจทำผมเองฮะช่วยไม่ได้นะฮะ
โอ้โหเทมเปสเซเว่นมาสเตอร์ไปแล้วนิมโฟล่าเหมือนฝั่งรถมาแจก kill ให้เราใช่ไหมครับผม
โอ้โหสองยี่ห้าครับสุดยอดเลยครับเกมนี้เกมนี้โดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ
เหมือนมาปั๊มเงินให้เรานะฮะต้องขอบคุณเขาจริงๆนะครับฝั่งโน้น เป็นยังไงบ้างลีเจีย
โอ้ยเหี้ยว่าว
มาปั๊มเงินให้เฮลบอลสนุกไหม ลองพิมพ์ไปดูจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย double นัดเก็บเลย
แต่เอาครับน้ำใจนักกีฬาอย่าไปว่าเขาครับผมแค่ด่าพ่อกันได้นะฮะ
ได้ผมเก็บเองผมเก็บเอง
Yes, in a second. In a second. Right away.
โอเคตอนนี้กำลังดึงเช็คอยู่ว่าว่าจะทำยังไงกันต่อไป
โอ้ยเหี้ยจบดึงไอ้สัตว์
step การดึงของเดโวเนี่ยไม่ธรรมดาบิงเข้าไปว้าวเป็นยังไงเราโดนโอ้ตายสิอยู่ไม่ได้ซินยอริต้ามันอยู่ไม่ได้ครับเข้าไปว่าวอย่างนั้นนะมัน โอ้โห โอ้โหโซลาแวตคิวไปสองดูดูสิ
ทิ้งแล้วครับโอ้โห immortal ไปแล้วครับโอ้โห
ดูโซลาแวตสิโซลาแวตเขาทำอะไรดูเห็นไหมคงไม่ว่าวอย่างคุณด้วย
ไม่ได้แล้วนะครับจุดนี้
อย่างน้อยเมื่อกี้กูดึงดึงร้านไม่ว่าวอ่ะ
อืมตอนที่เขาบิงเข้าไปว่าวเลยแหละ เชื่อผม
fail ครับเขาเรียก fail ครับ
เพื่อชาตินี้จะหลงไปเชื่อใครรักนี้และห่วงใยแทนแน่จริง อยากกินไก่ มาแล้ว โอ้โห มาถึงก็แย่ เดนโหลด
โอ้ยเหี้ยอาร์มแบบมึง
ไปสองครับผม
เฮ้ยขอขอขอ
อ๋ออ๋อโซโลแวตมาแรงจริงๆผมต้อง
ขอกดดิขอกดดิ
โอ้
ยอมรับเลยว่า
กูเก็บ
ขอกด
คุณเนี่ยเล่นดีมาก
ขวด
ในการใช้จังหวะช่วงชิงที่ประสานกับทีม
ขอกด ขอกด ขอกด
นะครับ
ดูไม่งกดิ
คือคุณ
เออได้ไม่เป็นไรได้ไปแล้ว
ก็ ก็นั่นนะครับ คุณต้องทำใจนะครับอาร์มคุณได้คิวนะแต่คุณไม่ยอมที่จะลงทุนอะไรมากมายนะครับ คุณก็ต้อง นะมีบ้างไปแล้วครับแดมเปียโดนขายคิวเดโวคิวไปแล้วส่วนเบเบิลคิวมาโนเมด้านะครับ โอ้เกมนี้นี่มาแรงนะครับสามสิบอย่าง
ไอ้
เออ
โอ้
เหี้ย
กดขวดดิเอิร์ธ
โซโลแวตคิวเจลเซียไปแล้ว สามสิบห้าต่อสามนะครับแต้มที่ห่างมาผมยังตกใจเลย
เออกดขวดดิ
เป็นยังไงครับ
เออ
ไม่
เออดูดู
กดขวด
ธรรมดานะครับฝั่ง Indepen dent เนี่ย
ครับเนเนฟล่าครับมีการบอกหนึ่ง
อะไร
ทีมเราเนี่ย
หนึ่งได้นะครับ
ไอ้บอเอิร์ธอะไรมึง
ธรรมดาส่วน เซเว่นมาสเตอร์ที่เล่นแทนเฟสนะครับมาจากไหนไม่รู้
เออขอกดขวดหน่อย
มีการท้านะครับหนึ่งหนึ่งได้ครับหนึ่งหนึ่งได้
ไม่ทราบว่า
กูไม่ได้เล่นเป๊ะ
นี่ไงหนึ่งหนึ่งได้ครับในมิซามผมหนึ่งหนึ่งได้กับแอนโดเมดาครับแน่ละสีของมึงมีมึงก็พูดได้อีดอก
หนึ่งหนึ่งได้เหรอ คือคือเราไม่ได้ท้าทายอะไรเลยครับเขาเขามาห้าวเองอ่ะก็จัดให้เขาหน่อย
อือหือตอนนี้เงินเปเปอร์มีอยู่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับแต่เขาไม่คิดจะซื้ออะไรแล้วโซบัสซิ่งมาก็ไม่ช่วยอะไรเลยครับเจลเซีย เหมือนขนมให้เราขบเคี้ยวป้อนถึงปากนะครับผม อ่าตอนนี้ดูเดือดมากครับดูเดือดอยู่ฝ่ายเดียวฝั่งนู้นไม่ดูเดือดกับเราครับ ต้องขอบอกจริงๆนะครับว่าเกมนี้เป็นอะไรที่ผมสะใจมากที่สุดการบดขยี้ทีมฝ่ายตรงข้าม ที่ก็รู้อยู่แล้วว่าทีมนั้นกากก็ยังไปรังแกเขา พาเพื่อนกลับบ้าน นะฮะ จะเป็นผลเหลือสามตัวไปแล้วเดโวคิวแดมเปียเป็นยังไงต่อโอ้โหโดนสตันโดน แอนโดน่าโดนคิวไอสัตว์เออถ้าเป็นโฟโตเคนอาร์เชอร์นะฮะ เจลาเซียอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ไปดูในป่าสินั่นมาแล้ว มาแล้วปั๊มโดนคิวโดยเปเบิลเจลาเซียโดนคิวโดยเปเบิลไปแล้วโอ้โหทำผลงานดีมากทีมนี้ Indepen dent ต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆนิ้วกลางนะครับเพราะว่าการล้านมีกันเยอะมาก นะครับ ผมต้องทำใจถ้าผมเล่นเนี่ยผมคงหนักใจเหมือนกันนะฮะ จังหวะช่วงชิงนี่มันมีอยู่เยอะเหลือเกินนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนไปแย่งเขา เจาะเวทมาแล้วครับเปเบิลได้เจาะเวทนะฮะโอ้โทรแวตคิวเจลาเซียไปเหมือนขนมขบเคี้ยวดีๆนี่เอง
เฮ้ยนกอ่ะโอ้โห
ถึงปาก
ใครเขาเล่นนกว้าตายเลยเป็นไงล่ะ
เป็นช็อตที่สวยงามมาก
เฮ้ยนกอ่ะ
ตายแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ใครเล่นวะ
ช็อตเลยครับ
เอานกมา
ช่วงชิง
เฮ้ยนกนกใคร
เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ใครเอามาส่งของอ่ะ
กูอยู่บ้าน
ตอนนี้คงจะหนักใจกันมากพอทีเดียว คงจะมีการด่าพ่อล่อแม่กันในทีมของลีเจียนแล้ว นะครับผม อ่าตอนนี้นะฮะ
ซื้อหวาน
ก็ ไม่รู้ว่ามาแล้วดอกไปแล้วเจลาเซียโซบาซิงไม่มีผล อะไรเลยทีมเราได้คิวแรกล้านหูเรียกมัจจุราชโดยแท้นะครับผม
เฮ้ยอย่าชมดิเขิน
มาแล้วแรลลี่ skill ก็ไม่ช่วยอะไรให้นายรอดนะครับมาแล้วโอ้โหแดมเปียว่าว skill ว่าวทำส่งส่งผลให้นายพาทีมแพ้โดยสิ้นเชิง นั่นต้องการจังหวะให้ถูกเป็นซินยอริต้าเมื่อตอนออกบิงมาใหม่ๆนะครับ คงต้องทำใจกันไปตามกระแส
ไปกลับก่อนก็ได้มั้ง
ครับเป๊ปกลับก่อนนะครับเพื่อนเรียกร้องมาแล้วเป๊ปกลับบ้านไม่ต้องออกมาทีมทางนี้ไหวครับ เป๊ปอยู่แต่ในบ้านนั่นแหละมาแล้วครับความมาฐานเลยฮะเป็นไงเป๊ปเบ้าได้คิวนิมโฟล่าดูแบบ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะกลับมาถึงบ้านก็พร้อมเสิร์ฟ คอนเทนเทเบิลเซราวัตไปกิวขายเขาอีกครับ
ขอคิว
ให้ทีมลีเจียนอีกแล้วนะ มันคงคิดว่าโอ้
เก็บเลยเก็บเลย
ไอ้เหี้ย วันหยุดราชการก็ไม่มี ไปแล้วโดนสตันเกือบจานตีแต่แรลลี่ตายทั้งก่อนนะครับเป็นเวรกรรมที่น่าเวทนาจริงๆนะครับ ตอนนี้ ทีมมันเนี่ย ขนมทั้งนั้นจากการสังเกตการของผมนะครับผู้บรรยาย คือไม่มีอะไรพร้อมทานไปกว่าทีมนี้อีกแล้วครับผมโยนเดโวเข้าไปเป็นยังไงเดโวเกือบตายหนีตายเทือบไม่ทันนะครับ มาแล้วเดมเปียเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ที่ดึงดึงแล้วมันบิงยังไงวะ
สบายดีไหม โดน ไหนดึงมาสิครับเดโว เดโวลองดึงมาสักตัวสองตัวนะครับ
แป๊บแป๊บ
ไปแล้วครับเดโวขึ้นไปหาเลยครับไม่ทันใจเดโวบอกไม่ทันใจบินขึ้นไปหานะครับ
อีกตัวหนึ่งยิ้มละอีกตัว
นานเกือบไป
เฮ้ยไม่ไม่สนุกนะเว้ย
เดโวเกือบตายนะฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำอะไรเหมือนกันไปแล้วโซลาแวต ได้คิวโอ้ โอ้โห triple kill เย
เฮ้ยขออีก้ตัวหนึ่งยิ้มแล้ว
ทีมนี้ครับของก็ดีจริงๆถ้าไม่รับต้นเกมนี่คงไม่เกิดถึงขนาดนี้นะครับ
ฟาเมกมึงมีดีเจนเนี่ยสัตว์
มันอยู่ยากใช่ไหมฮะ
เฮ้ยโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะจะตายแล้วนะฮะณจุดจุดนี้นะฮะ
โดน ก็โดนรถก่อนไอ้เกิน
ไปแล้วฮะ
Immortal แล้วสัตว์เอิร์ธ Immortal ตายแล้วผม ขอยกนิ้วก้อยให้เขาจริงๆพอดีกันนะ Immortal ครับผมสัตว์เอิร์ธ Immortal ครับ โอ้ย หยุดเขายากครับโอเคนหยุดเขายากจริงๆฮะ เป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขมากครับผมเห็นทีมผมยำทีมอื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะใจมากยิงแต้มห่างแปดสิบต่อสามเนี่ย สัตว์เอ้ยมึงอย่าเล่นฮอนเลยจริงๆ
เล่นได้แบบน่าอายมากอะ
คุยไม่รู้เรื่องนะครับ
สัตว์เอ้ยเขายังไม่หยุดสาวนะครับ
Immortal สัตว์เอิร์ธ Immortal นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเขาแอบยิ้มมุมปากเล็กน้อยอยู่ที่บ้าน แล้วป๋าจะลงมาถามว่า ทำไมยังไม่นอนล่ะ บังเอิญก็จะตอบว่า มันไม่ได้ มันในอารมณ์อยู่ยาก ใช่ไหม
อันนะ
ป๋าเข้าไปนอนไปอะไรงี้เปล่า
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้ว
อาจจะไล่ป๋างี้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหช่วยด้วยดิ
ถ้าเกิดว่าเอิร์ธคุยกับป๋าอย่างนั้นมันคงไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ตัวบังเอิญเองนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ มอโต
ตอนนี้เกิดการลัดระหว่างทีมแล้วนะครับ
ไปแล้วแต่ยังลงมา ผมก็คิดว่าน่าจะคอนไปได้ตั้งนานแล้วทีมนี้มันโง่หรือไม่มีสมองกันแน่ครับ ขนาดนี้แล้วยังคิดจะพลิกเกมอีกมันเป็นเรื่องยากนะฮะ คือมึงต้องโดนคิวจนกว่ามึงจะพอใจในรสธรรมใช่ไหม ถึงจะยอมคอน ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูตาย
ผม นั่น
ไอ้ห่า
โดนไปแล้วเป็นยังไงเราเกือบไป โอ้โห หนีตายหนีหนาวมาพึ่งร้อนหนีร้อนมาพึ่งเย็น หนีเอ็นอุ่นๆมาพึ่งรูแฉะๆอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขี้
โดนแดมต้องโดนเห็นไหมโลกนี้มันอยู่ยาก แดมเปียมันไม่เข้าใจใช้ชีวิตเหมือน
อะไรอะไรอะไรเป๊ปเป๊ปไม่ยืนทำอะไรตรงนี้
น้องอาร์ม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 
โยนผมไม่ได้หรอกฮะผมปิดโยนแล้วฮะ
ครับได้ครับ โอเค สุดยอดจริงๆโฟร์เคนกับโซโลแวตนี่ผมขอยกให้ เป็น นักเล่นดีเด่นอันดับโลกนะครับ ถ้าเขายอมรับนะ ผมก็ไม่รู้ ไปแล้วโอ้โหถึงกับตายกันเลยทีเดียว
โอ้ยเหี้ยสถิติแม่ง
โอ้โหสถิติสถิติหายครับตดด้วยน่ารังเกียจจริง
<laughs> ตายไม่ว่าตดด้วยฮะ
ๆอืมตายก็ตด The Mortal ตอนนี้ Immortal เกือบทั้งเกมนะไม่ใช่เกือบทั้งเกมครับ ทั้ง Hellborn เนี่ยเกือบทั้งทีมนะที่ Immortal นะครับ ตอนนี้เอ่อต้นไม้โลกจะ
เอาแล้วนะฮะเอาแล้วนะฮะ อิมแตกแล้วนะฮะ
จะ Immortal อีกไหม ไม่ครับเกมจบแล้ว Hellborn Victory ชนะไปด้วยแต้มหนึ่งศูนย์หนึ่งต่อห้านะครับผม
แต้มขาดแบบสุดยอดนะฮะเอ้ยตอนนี้เรามาอ่านอ่านอ่านบอยอ่านดิอ่าน
การบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ
อ่านยศดิแต่ละคนเนี่ยได้ฉายาอะไรกันบ้างอ่านดิ
ครับผมผมวิรยุทธ์นะทำลุงครับ ขอขอบคุณจริง ๆ วันนี้ที่มาร่วมสนุกกับ Idpd
อ่านยศด้วยอ่านยศอ่านยศ
อ่าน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 ฉายาด้วยอ่านฉายาด้วย
แกเรานี่อมตะข้าติดต่อ